แต่ว่าบ่มีเสียง
ปลาอยู่ใต้สะดุ้งมันครับนี่
ขอขึ้นได้ ไม่มีรีรันมันนะ
ขาดคือขาด ปาดมันหยังมา
มันก็ตายอย่างเขียด
ถ้าคนเขียด
ถ้าก็เขียด
โอ้ยคือไข่แท้ มันบ่ได้ดอกตาย ยังมีหอบ่นี่
อยู่บ่ล่ะพ่อ ยกขึ้นมา ดัง ล้มหัวผมนะ
เห็นแต่ปลานิล
โอ้ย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 จัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันไพ่บาทเดียวมันก็ไปละแม่
โอ้ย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 จัน โอ้ได้แล้ว
ปลานิ่นตีนะเสียง ปลานิ่นใหญ่บ่
แม่อยู่นั่นนะลูก
บ่
พูดที่ใต้สะดุ้ง
ปลาจีน
กินบ่
เออ
นั่นตัวใหญ่ อ๋อตำแกง ว่าเลยนะหัน
รอแม่อยู่นั่นนะลูก อยู่ได้สะดุ้งไงข่อยหั่นล่ะ แต่ก็ลังไป
ปลาโต้โก้ตามกูแม่
พุ่นน่ะเต้นดงๆอยู่ในสะดุ้งไงพุ่นน่ะ หาก้อนหาก้อน
นอนตายนั่นล่ะ ตำตา
โอ้โหนะครับ โอ้
อย่าเล่นกับแม่ลูก
แม่น้อยไป
ปลาครับตัวใหญ่เลยครับนี่
หัวจะเห็นตัวนี้นี่ละ
มันใหญ่สุดแล้ววันนี้
เออ วันปลา นั่นเว้ย
วันปลายี่สกครับเทื่อแรก